ลิกโฉมการจัดการธุรกิจด้วย M2M/IoT SIM Management การเชื่อมต่ออัจฉริยะ ทุกคนคงสงสัยว่า M2M SIM คืออะไร มีไว้ทำไม แล้วแตกต่างจาก SIM ปกติยังไง M2M หรือ Machine to Machine SIM จะเอาไว้ใส่อุปกรณ์จำพวก IoT หรือ Internet of Things ซึ่งก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่น Vending Machine กล้องวงจรปิด ป้ายโฆษณา หรือแม้กระทั่งรถ Delivery ครับ เพื่อให้อุปกรณ์เหล่านั้นมีความสามารถในการเชื่อมต่อสื่อสาร รับส่งข้อมูล และทำให้เราควบคุมสั่งการอุปกรณ์เหล่านั้นได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองครับ เมื่อเราใส่ซิมเข้าไปแล้ว จะสามารถตรวจสอบข้อมูลการทำงานของอุปกรณ์นั้นเนี่ยได้แบบเรียลไทม์เลยครับ เมื่ออุปกรณ์มีปัญหาระบบก็จะแจ้งเตือนเราทันที มีระบบ Whitelist Filtering ที่ทำให้สามารถกรองข้อมูล เลือกอนุมัติให้เชื่อมต่อ และทำงานเฉพาะบางอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยและลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น พร้อมทั้งเติม Data Topping เพิ่มโควต้าการใช้งานตามความต้องการ ปรับเปลี่ยนแพ็กเกจได้อย่างยืดหยุ่นเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานของธุรกิจ ทั้งหมดนี้ทำได้ง่ายๆ ผ่าน M2M Management Platform ที่จะทำให้คุณควบคุมและบริหารอุปกรณ์ได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพ เป็นยังไงกันบ้างครับ มีประโยชน์ใช่ไหมล่ะ หากคุณกำลังมองหาโซลูชันเพื่อธุรกิจแบบนี้อยู่ สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางของ TrueBusiness สนใจเรื่องราวการตลาดและเทคโนโลยีใหม่ๆทันโลก กดติดตามช่อง TrueBusiness ไว้ได้เลย